ดีกับวันนี้วันนี้ทำไม่ดีเลยทำไมชีวิตเราวันนี้จึงไม่ดีเหมือนเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานก็คือเมื่อวานวันนี้ก็คือวันนี้ ให้รู้ ปฏิบัติไม่ดีก็รู้ว่าไม่ดี ปฏิบัติดีก็รู้ ค่อยรู้อย่างเดียวชีวิตของเราเนี่ย จิตจะเบาสบาย อย่าไปอยากรู้อยากเห็นอยากมีอยากเป็น จิตจะฟุ้งซ่าน ทำแบบสบายๆแบบปล่อยๆวางๆรู้ก็เอา ไม่รู้ก็เอาคือยอมรับทั้งสองฝ่าย การยอมรับในจิตเราจะสบาย อย่าอยู่นิ่งๆเนี่ยพยายามเคลื่อนไหวไว้ กระดิกนิ้วพลิกมือ เคลื่อนไหวไว้การเคลื่อนไหวเนี่ยทำให้สติ เขามีงานทำ สติมีงานทำ จิตใจเราจะไม่เลื่อนลอย เห็นไหมคนที่ ทำงานแล้วจิตใจเลื่อนลอยเนี่ยบางทีต้องหยุดนิ่งเลยนะ เผลอจิตใจเลื่อนลอยฟุ้งไปในอดีตไปในอนาคต สติหรือจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว การเคลื่อนไหวอยู่เสมอๆกระดิกนิ้วพลิกมือ จะช่วยให้สติเนี่ย มันเกิดขึ้นที่จิตเกาะที่จิต อยู่ที่กายของเราเนี่ย สติก็จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นความเพียรของเราเนี่ย ถ้าเราสามารถปฏิบัติได้เลย ในชีวิตประจำวัน เพราะชีวิตประจำวันของเราเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวอยู่แล้ว เรานั่งเฉยๆก็ยังมีลมหายใจที่เคลื่อนไหว เอาสติเกาะไว้ จะจับจะฉวย จะดื่มจะเคี้ยว ให้เรารู้สึกตัวเจตนาเคลื่อนไหวสักหน่อย เจตนารู้สักหน่อย อันนี้ล่ะสติจะพัฒนามากยิ่งขึ้น แล้วเราก็นำเอาสิ่งเหล่านี้ คือการเจริญสติอยู่เสมอๆมาใช้กับชีวิตประจำวัน